ง่ายที่สุดแล้วเมนูนี้ครับ สำหรับใคร ที่ชอบความเผ็ดและความหอมเพิ่มนะครับ ใส่ตัวพริกที่เราคั่วไว้พริกทอดก็ได้นะทุกคน แล้วก็จะมี ลูกโดดด้วยทุกคน ตอนนี้เราก็เตรียมของเรียบร้อยนะทุกคน ที่ขาดไม่ได้จะเป็นตัวปลากระป๋องนะครับ วันนี้ผมจะใช้ตัวน้ำมันด้วยนะครับ เพื่อนๆ ถ้าไม่ชอบน้ำเยอะไม่ต้องใส่ตัวน้ำก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะเอามายำกับ ตัวมะม่วงน้ำดอกไม้แล้วนะครับ ขูดเป็นเส้นๆทุกคน ใส่ตัวน้ำปลากระป๋องมาด้วยเนี่ย มันก็จะมีความฉ่ำไปในตัวนะครับ ผมจะใส่ตัวน้ำปลานะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะก่อนนะทุกคน เพราะว่าตัวน้ำปลากระป๋องก็จะมีความเค็มความเปรี้ยวอมหวานเยอะนะครับ เราปรุงที่แรกแล้วก็จะเพิ่งไปปรุงเยอะนะทุกคน ต่อไปก็ตามด้วย ตัวน้ำตาลทรายแล้วนะครับ เพื่อนๆมีเป็น เขาเรียกว่าอะไร น้ำเชื่อมก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้ ละลายง่ายขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวผมจะปรุงตัวน้ำยำแล้วก่อนครับ ใส่ตัวน้ำปลาน้ำตาลไปแล้วผมก็จะตามด้วยตัวมะม่วงนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยมันจะมีเนื้อที่แข็งนะทุกคน ตอนที่เราขูดทีแรกนะครับ แต่เกิดเราเอาไปยำเนี่ย มันก็จะอ่อนลงนะครับ ก็จะมีความเปรี้ยวมากนะครับ เมนูนี้เราก็ไม่ต้องเพิ่มความเปรี้ยวเยอะนะครับ ใส่ตัวผงชูรสไปนิดนึงนะครับ เพิ่มความกลมกล่อมทุกคน ขั้นตอนนี้ผมยังจะไม่ใส่ตัวปลากระป๋องนะครับ เราจะคลุกเคล้า ให้ตัวมะม่วงกับตัว น้ำปลา น้ำตาลเราเนี่ย เข้ากันนิดนึงนะครับ แค่ตัวมะม่วงโดนกับน้ำปลานี่ครับ กลิ่นก็มาแล้วทุกคน นะครับมะม่วงมันโดน น้ำยำของเราเนี่ย มันก็จะมีความอ่อนนะครับ เมนูนี้เราสามารถเพิ่มตัวมะนาวไปก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบความเปรี้ยว แต่เราใส่ตัวมะนาวเพิ่มเนี่ยมันก็จะมีความหอมเพิ่มไปทุกคน ตอนนี้ตัว น้ำตาล เริ่มละลายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ตัวพริกป่นนะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะทุกคน เพิ่มความหอมไม่เฉยนะครับ เมนูนี้เราจะเอาไม่เผ็ดเท่าไหร่นะครับ เอาซอฟๆทุกคน มะนาวสัก ครึ่งลูกนะครับ ต่อไปก็จะใส่ตัว พริกสดกับตัวหอมแดงนะครับ เอาเป็นลูกโดดทุกคน ยำง่ายๆครับแต่รับรอง แซ่บถึงใจครับ เพื่อนๆสามารถปรุงรสชาติให้มันเผ็ดจี๊ดจ๊าดกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาประมาณนี้พอ อืมกลิ่นเริ่มมาแล้วครับ ตัวพริกนี่เพื่อนๆ ซอยเป็นเม็ดเล็กก็ได้นะครับแต่นี้ผมเอาไว้กัดแบบ โดนลูกพอดีคำนะครับมันก็ แซ่บสะใจทุกคน ใครไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องกัดลูกโดดนะครับ พริกป่นแล้วก็ มีความหอมความเผ็ดอยู่แล้วนะครับ ต่อไปผมจะ ใส่ตัวปลากระป๋องกับตัวน้ำมันไปนะครับทุกคน ใส่แล้วเราก็ค่อยๆคนนะครับ เดี๋ยวตัวปลากระป๋องมันจะ แตกเป็นชิ้น ไม่สวยงามทุกคน เมนูนี้ ไม่ได้เป็นเมนูที่แบบแห้งมากนะครับ มันจะน้ำเยิ้มๆนิดนึงทุกคนเวลากินกับ ตัว เส้นมะม่วงที่เรา ขูดไว้เนี่ยมันจะเข้ากันมากครับทุกคน กินมาแล้วครับเดี๋ยวผมขอชิมรสชาตินิดนึงทุกคน อืม ทำว่าไปนะเห็นสีสันแบบนี้เผ็ดแล้วนะทุกคน โรยตัว พริกขั่วของเราไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วย ตัว ผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยทุกคน เนี่ยเสร็จแล้วเมนูเรา ง่ายมาก เรื่องรสชาติย้ำกันอีกทีนะเพื่อนๆสามารถ ปรุงตามที่เราชอบได้นะครับเอาให้มันจี๊ดจ๊าดกว่านี้ก็ได้แต่วันนี้ ผม เอาแบบไม่เผ็ดมากนะครับแต่ความเปรี้ยวความหวาน ความเค็ม แล้วก็หอมกลิ่นปลากระป๋อง กำลังดีทุกคน ง่ายมากเมนูนี้ครับไปครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน โรยหน้าด้วยพริกป่นไปนิดนึงครับเพิ่มสีสันทุกคนและความหอมนะครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมครับ ตอนทำทีแรกเหมือนจะใส่พริกไม่เยอะทุกคน ปรุงไปปรุงมาเพิ่มพริก <laughs> แต่แบบนี้ครับ จี๊ดจ๊าดนิดนึงเนาะ ก็ได้เข้ากันทุกคน ง่ายที่สุดแล้วเมนูนี้ครับ แล้วก็ทำไวมากครับ โอ้ มะม่วงตอนนี้เราใส่ใส่ทีแรกนะครับ มันมันจะแข็งนะครับพอมันโดนน้ำยำไปนิดทุกคน มันอ่อนและเคี้ยวง่ายและเปรี้ยวมากครับจี๊ดจ๊าดแบบเมนูนี้เหมาะกับคนชอบทานรสเปรี้ยวนะครับ อืม สำหรับใคร ที่ชอบความเผ็ดและความหอมเพิ่มนะครับ ใส่ตัวพริกที่เราคั่วไว้พริกทอดก็ได้นะทุกคน แล้วก็จะมี ลูกโดดด้วยทุกคน รสชาตินี้เพื่อนๆปรุงตามที่เราชอบนะครับ สามารถทำได้ตามที่เรา ชอบความเผ็ดความเปรี้ยวนะครับแต่เรื่องความหวานความเค็มเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ตัวน้ำปลากระป๋องไปด้วยเนี่ยเพื่อนๆระวังนะครับ ตัวน้ำปลากระป๋องเขาจะมีรสชาติอยู่แล้วเราก็จะเพิ่งปรุงเยอะนะครับถ้ามันขาดความเปรี้ยวความเค็มเนี่ยเราค่อยมาเติมที่หลังได้ทุกคนมันเค็มไปแล้วมันหวานมันจะแก้ยากนะครับ อีกคำนึงทุกคนผมจะไปกินข้าวแล้วครับ ทำไปกลืนน้ำลายไปครับ กินไปสามสี่คำนี่เหงื่อแตกเลยทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำตามกันได้ ส่วนเพื่อนๆจะใช้เป็นปลาทูน่าก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยแต่วันนี้ผมเลือกให้เป็นปลากระป๋องนะเป็นเมนูง่ายๆที่เราก็มีติดครัวไว้ ตัวมะม่วงเนี่ยก็เก็บจากเองจากข้างบ้านทุกคน เปรี้ยวสะใจจริงๆครับไปครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปทานข้าวต่อครับถ้าเพื่อนๆชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ